สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมาดูกันนี่ แฟนยายไปช้อปปิ้งคนเดียว <laughs> ไปซื้อของคนเดียวนะคะวันนี้ ทำไมถึงไปคนเดียวแฟนยายไปเอาใบเขาเรียกว่าอะไรใบสั่งใบนัดหมอ เออใบสั่งหรือใบนัดอะไรนี่แหละยายก็ ที่แบบว่าคือยายจะไปหาหมออีกอีกที่หนึ่งแต่เราต้องไปเอาใบสั่งที่ ที่ใบส่งตัวเออใบส่งตัวที่หมอประจำบ้านเนาะ แฟนยายก็เลยไปเอาใบส่งตัวก็เลยซื้อของเลยเพราะว่าเราจะไปที่หมอนัดเราบ่ายบ่ายสอง เนาะบ่ายสองกว่าจะทำอะไรเสร็จมันก็สายแฟนยายก็เลยไปเอาใบสั่งก็เลยซื้อของมาเลยนี่แหละบอกแล้วนานๆออกไปทีก็เวลาเราขาดเรืออะไรเราก็จดจดจดไว้อย่างที่ยายเคยเล่าให้ฟังเนี่ยมาดูกันว่าแฟนยายได้อะไรมามั่ง มามาดูกันว่าได้อะไรมามั่งยายยกไม่ไหวมันหนักเนาะ นี่ เรานะคะ <laughs> เป็นเรายองแล้วยายเดี๋ยวจะเอามาดองเชอรี่เปรี้ยวนะคะวันนั้นดองดองสตรอเบอรี่เฮ้ยมันได้เดือนหนึ่งแล้วนี่นาเออสตรอเบอรี่ยาย เกือบเกือบแล้วยังไม่ถึงแต่ลองชิมมาแล้วแซ่บแซ่บอันนี้เอามาไว้ดองเชอรี่นะเป็นของฝากก็ดีเหมือนกันนะเพื่อนๆอืมอร่อยอยู่นะ เออเหล้า ถามว่าเท่าไหร่ส่วนมากใส่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นี่มันมีแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ โอ้ยายบอกว่าเจ็ดสิบห้ามันไม่ใช่ null komma sieben เอ่อ ไม่ถึงลิตรหรอกเนาะ อันนี้ก็ไม่ต้องเอากะเอา อะไรนะเดเดหรอกยายยังอยากเทเหล้าลงไปอีกเลยที่ยายดองวันนั้นนะนะเพราะว่า คือ มัน มันข้นเกินเนาะปกติเขาใส่สตรอเบอรี่กิโลหนึ่งยายใส่ทั้งกิโลครึ่งต่อต่อเหล้าขวดหนึ่งเนาะอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่เราเนาะ ส่วนอันนี้ก็เอ่อ ที่เขามาทำมา มันฝรั่งสลัดเนาะ จะเชิญข้างบ้านมากินข้าว <laughs> วันนั้นไปกินข้าวบ้านเขาจริงๆเป็นวันเกิดเขานะแต่ยายไม่มีวันเกิดหรอก <laughs> ไม่มีไม่ไม่มีวันเกิด <laughs> พูดผิด ไม่ใช่วันเกิดหรอกแต่ก็เชิญเขามากินเฉยๆนี่แหละเนาะเออเหมือนกับว่าไปกินข้าวบ้านเขาเราก็ เชิญเขามากินข้าวบ้านเรานะ เนี่ยน้ำตาลพวกนี้แฟนยายซื้อไว้ติดไม้ติดไม้ติดครัวเรือนแป้งแป้ง พวกนี้นะพวกแบบนี้แฟนยายซื้อหมดเลยยายไม่ค่อยซื้อหรอกนี่แป้งน้ำตาลนี่ น้ำตาล ใส่กรอบ จะปิ้งย่าง <laughs> วันนั้นจะปิ้งย่างที่ที่ที่น้องชาย แฟนยายมาวันนั้นจะปิ้งย่างผลสุดท้ายคือมีเด็กมาด้วยเขาบอกว่ามาแป๊บเดียวเนาะสามชั่วโมงเออก็เลยบอกแฟนยายซื้อไส้กรอกอะไรมาจะปิ้งย่างผลสุดท้ายที่ว่ายายทำกับข้าวหมดเลยจะกลับเอ่อหกโมงเย็นห้าโมงแล้วแฟนยายยังไม่ได้ก่อไฟผิง ก่อไฟย่างเลยผลสุดท้ายยายยัดยัดยัดตาใส่เตาอบเห็นไหมยายบอกว่าทำทำกับข้าวไม่ถึงชั่วโมงอะ <laughs> เออไอ อันทอดบ้างอบบ้างอะไรบ้างนะคะเออวันนั้นน่ะรีบมากเลยอ่ะ รีบมากๆเลย ปิ้งย่าง มันฝรั่งนะคะเดี๋ยวซื้อน่าจะซื้อรอบสุดท้ายแล้วต่อไปก็ ในสวนเรา <laughs> เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมปีที่แล้วใครเห็นโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ากินหมดที่ยายนั่งกินข้าวกับแฟนยายพูดถึง หอมใหญ่นะโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่ากินหมดนี่ซื้อหลายรอบแล้วนะไม่แพงหรอกซื้อเนี่ยหอมใหญ่ไม่เหมือนบ้านเราโลสามสิบสี่สิบเนาะอันนี้น่ะ ไม่ <laughs> เท่าไหร่เนี่ยหมดนี่กี่กิโลหนึ่งกิโลหรือสองกิโลกิโลครึ่ง กิโลครึ่งนี่ห้าสิบบาทถึงหรือเปล่าไม่รู้ มะนาวอันนี้ยายบอกแฟนยายให้ซื้อหน่อยซื้อให้หน่อย อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยมันคืออะไรอะโยเกิร์ตโอ้ยแฟนยายซื้อมาทำอะไรเนี่ยโยเกิร์ต อ๋อธรรมชาติแปลกเนาะนะทัวโยเกิร์ตโยเกิร์ตพวกนี้ไม่ใช่โยเกิร์ตแบบว่าหวานๆนะนะมันออกเปรี้ยวนิดๆเขาเอามาทำ มาใส่สลัดใส่อะไรนะอืม มาทำใส่สลัด นี่อันนี้ก็น้ำสลัดนะคะน้ำสลัด น้ำยาล้างจาน อันนี้ โอ้ยแฟนยายทำไม น้ำตาลขาดหรือว่าอะไรโอ้โห น้ำตาลขาด ขาดไปร่วงไปอยู่ในนั้นเต็มเลย อันนี้น้ำส้มสายชู แบบแบบเปรี้ยวมาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติที่ยายซื้อมากินเอ่อ เอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่แน่ใจ ที่ซื้ออันนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบบว่าเอามาไว้ล้าง ล้างห้องน้ำล้างอะไรนะ กินก็ได้อยู่แต่แบบแบบว่ามันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด เนาะ โอ้ย อันนี้คือนมนะคะวันนี้ไม่ได้มาสี่กล่องเพราะน้ำตาลอยู่ในนั้นเต็มเลยอ่ะเพื่อนๆนี่นะคะนมไว้จะเอาออกมาทำไมยายขอไม่เอาออกเอ้าต้องเอาออกอยู่ เอาน้ำตาลออกน้ำตาลมันหกอยู่ในนี้เต็มเลยนี่ เนาะนี่บินบินจดซื้อของ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อวันนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูถนนหนทางวิวนะฝนตกหนาวอีกแล้วดูยายใส่เสื้อสิเนาะเออ ยายจะออกไปตอนบ่ายโมงอีก ไปหาหมอเนาะ ยายเอ่อไปเอ็กซเรย์นม ที่ว่านมเป็นก้อนๆอะนะอืม ก็ ก็ ไปเอ็กซเรย์ตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือไม่ได้เป็นคือไม่เป็นอะไรหรอกแต่ว่าก็ ไปตรวจไป คือแบบว่านัดเช็คอีกทีปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อน เนาะ ยาล้างจาน ยาสีฟัน ยาสีฟัน อะไรแล้วเนี่ย ยา ยาของแฟนยายนั่นนี่ จะซื้อยาก็ต้องไปเอาใบสั่งยาที่ที่ที่หมอแล้วเขามาซื้อที่ร้านที่หมอเขาไม่มียาให้เรานะอืม ปลากระป๋อง ปลากระป๋องโรซ่าอะไรนะเพลงไม่เคยไม่ได้ยินแวบๆเขาร้องยังไงอะ ปลากระป๋องที่ยายเคยกินเห็นไหมประจำไม่มีขาดตลาด ก็เลยแฟนยายลองซื้อแบบนี้มาชิมดูนะ ปกติโอ้โหปลากระป๋องซื้อมาไว้เป็นสิบสิบกระป๋องนะเออยายขาดตลาดจะทำขนมจีนน้ำยาไม่มีปลากระป๋องเนาะเออเออ อะไรล่ะเนี่ย แชมพู <laughs> แชมพู กาแฟ ที่ล้างจาน ไม่ใช่น้ำยาล้างจานนะ อันนี้คือที่ใส่เครื่องอะนะใส่เครื่องใส่เครื่องล้างจานมันจะเป็นก้อนๆเป็นก้อนๆใส่เครื่องล้างจาน เนาะ เอ้ยแฟนใหญ่ซื้อพลาสเตอร์มาผิดอีกละ บอกให้ซื้อแบบนั้น นี่ไก่นะคะไก่อันนี้จะมาทอดเลี้ยงแขกนะคะ เออ นั่นแหละ ได้แค่นี้แหละเดี๋ยวมาดูกัน ได้อะไรบ้าง ผิดอีกแล้วเดี๋ยวต้องไป ต่อว่าหน่อยอุตส่าห์บอกว่าให้ซื้อแบบ ตุงเกอตุงเกอ เปล่าเปล่า ไหนล่ะ ผิดค่ะ ไหนมาประมาณนี้ เออเดี๋ยววัน <laughs> ลืมถามไปวันนี้ไปหาหมอไม่รู้ว่าจะแวะไม่แน่ ไปที่ไหนนะยายลืมได้แวะดูต้นผลไม้หรือเปล่าไปทางต้นผลไม้หรือเปล่ายายลืม เนาะ ถ้าไปทางร้านที่ขายต้นผลไม้ก็น่าจะไปดูต้นผลไม้อีกนะไปเพื่อนๆแค่นี้แหละเนาะนี่แหละ <laughs> แฟนยายแฟนยายแกซื้อของเป็นซื้อบางคนซื้อของหยิบเอาหยิบเอานะไม่ดูดูราคงราคานะแฟนยายแกดูราคาหมดแหละเนาะ เออ เออเพราะว่าแกเรียกว่าอะไร เอออยู่คนเดียวมามานานแล้วนะแฟนยายอยู่คนเดียวคนไม่มีลูกไม่มีเมียเนาะคือคือของแบบนี้แบบนี้เขารู้จักซื้อนะไม่เหมือน ไม่เหมือนบางคนที่แบบว่าแต่งงานมานานอยู่กับเมียมานานแล้วผู้ชายอะเนาะก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้เนาะแต่แฟนยายแก อยู่คนเดียวมาแกชินแล้วเนาะ ไปแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ ไปหาหมอเพื่อนๆ นี่นะคะถนนหนทางก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> ข้าวเริ่มจะสุกแล้ว เหมือนบ้านเราเลยเนาะเนี่ยเห็นไหม อันนี้น่าจะข้าวโอ๊ตนะคะสุกแล้วนี่ เห็นไหม ก็จะไปก็จะเป็นเหมือนบ้านเราแล้วนะบ้านเราก็อย่างนี้แหละน่าจะเป็นหน้าหน้าเกี่ยวข้าว นะต่อไปก็อีก สองเดือนก็จะ เก็บเกี่ยวกัน เริ่มเป็นหน้าหน้าแล้ง <laughs> ตอนยายมาเมืองนอกใหม่ๆนะยายมาเดือนพฤษภาเพื่อนๆอยู่บนเครื่องตอนเครื่องจะลงก็ให้ยายนึกว่าข้าวนะนึกว่าเขานึกว่าเป็นข้าวแบบบ้านเราเนาะ นี่นะคะถนนหนทาง แบบนี้ไปเอ็กซเรย์นะคะยายยายอันนี้ยายไปหาหมอเอง แฟนยายเป็นคนขับนะคะ เห็นไหม กลับแล้วเพื่อนๆทุกอย่างปกติดีนะคะ วันก่อนยายมาเอ็กซเรย์แล้วก็มาอุลตราซาวด์ ก็ เขาก็บอกว่าเห็นก้อนอะไรอยู่แต่ว่ามันไม่ไม่อันตรายเขาก็เลยแบบ อ่า ปีปีหนึ่งให้มาเช็คอีกทีครึ่งปีหรือปีหนึ่ง มาเช็คอีกทีอันนี้พอดียายก็มาอีกทีก็ ปกติดีเนาะเขาก็เลยไม่ได้นัดอีกนะ นอกจากถ้าเราแบบ มีอะไรผิดปกติเราถึงแบบว่ามาหาหมออีกเนาะ ไม่ได้นัดอีกนะทุกอย่างปกติดี แต่ยายก็รู้สึกว่ามันหายนะไอ้ก้อนๆที่ยายเจอนะ <laughs> มันก้อนเล็กๆที่ยายเจอนะ คลำคลำไปเจอยายก็เลย บางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอนานแล้วแหละ วันนี้อากาศร้อนอีกแล้วนะคะดูดีท้องฟ้าเหมือนบ้านเราเลยเนาะ